สวัสดีค่ะหลังจากที่พิมพ์ได้เจ้า Naked2 เนี่ยนะคะมาในครอบครองก็มีคนถามถึงมาเยอะมากแบบว่าอยากจะให้ทำลุคเพิ่มนะคะของ palette นี้นะคะวันนี้พิมก็เลยจัดให้เลยค่ะวิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่คุ้มมากนะคะเพราะว่าพิมไล่ step นะคะตั้งแต่ลุคที่1จนถึงลุคที่5นะคะคือค่อยๆเติมสีไปเรื่อยจนนี่คือลุคสุดท้ายนะคะคือจะเป็นสีลุคที่แบบว่าออกงานกลางคืนไปเที่ยวกลางคืนอะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะตั้งแต่แต่งง่ายมากๆค่อยๆเพิ่มกระจุกกระจิกกระจุกกระจิกเข้าไปเท่านั้นเองนะคะสำหรับแก้มและปากเนี่ยพิมใช้เป็น convertible color นะคะที่เป็นแบบนี้ที่เป็นเนื้อครีมก็จะทำให้เกิดความง่ายแล้วตอนแรกเนี่ยพี่พิมลงลิปอันนี้นะคะก็รู้สึกว่ามัน เหมือนยังไม่ค่อยเซ็ตนะคะแต่พอผ่านไปพอค่อยๆแต่งตาอย่างเงี้ยก็คือปล่อยให้ปากกับแก้มมันเซ็ตของมันเองนะคะกลายเป็นว่าสีเนี่ยมัน เข้ากันกับริมฝีปากพิมได้ดีมากๆเลยพิมก็เลยไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดว่าคุณมีอันนี้เนี่ยแล้วลองใช้ดูมันอาจจะต้องแบบใช้เวลานะคะบางทีตอนแรกทาจะยังไม่ค่อยใช่อย่างเงี้ยแต่พอทาไปสักพักให้เวลามันเซ็ตนิดหนึ่งนะคะก็โอเคมากๆเลยค่ะเอาละค่ะลุคนี้ง่ายๆค่ะลองแต่งดูค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะตอนแรกพิมก็ลงมอยเจอร์แล้วก็ครีมกันแดดเสร็จเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าพอกำลังจะเริ่มถ่ายต้องไปทำนู่นทำนี่นะคะไปตากผ้าลืมไปว่าผ้าสุกแล้วนะคะก็เลยหน้าตอนนี้เนี่ยเริ่มมีความมันเล็กน้อยค่ะถ้าเกิดว่าคุณอยู่บ้านแล้วลงอะไรเสร็จแล้วแต่ยังไม่ทันลง makeup แล้วปรากฏว่าต้องไปทำนู่นนี่อย่างพิมพ์แล้วมันเกิดรู้สึกว่ามันหนึบหนึบหนับหนับอะไรอย่างเงี้ยออกมานะคะสิ่งที่คุณทำได้ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีพวกแบบสเปรย์น้ำแร่นะคะให้เอามือตอนนี้พิมเปิดน้ำ นะคะแล้วสะบัดให้ แห้งเยอะๆหน่อยนะคะให้มันเหลือนิดหน่อยนะคะแล้วก็ แปะลงใบหน้าแบบนี้นะคะคือเสมือนว่าเราใช้ สเปรย์น้ำแร่แหละค่ะเพียงแต่ว่าเราใช้น้ำธรรมดาก็ได้นะคะแล้วก็ใช้เป็นกระดาษทิชชู่ ซับเพื่อดึงความมันออกค่ะ วิธีนี้ก็คือสามารถทำนอกบ้านได้ด้วยแต่บางทีแบบถ้าเราอยู่ในห้องหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีเราขี้เกียจจะเดินใช่ไหมคะเราก็เลยแบบโอเคซื้อเป็นน้ำแร่มาใช้แทน เท่านี้นะคะรอสักพักหนึ่งหน้าเราก็จะรู้สึกว่ามันไม่เหนียวเหมือนตอนแรกแล้วค่ะพิมจะลงเป็นBB
ขั้นตอนแรกนะคะ
ครีมนะคะพิมใช้เพียงนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ลงตรงช่วงอย่างหน้าแก้มนี้นะคะลงแล้วก็รีบๆเกลี่ยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าช้าเนี่ยมันอาจจะเป็นปื้ดแล้วมันก็จะเริ่มเกลี่ยยากขึ้นเรื่อยๆนะคะให้แบบว่าลงอย่างรวดเร็ว เมื่อกี้บีบออกมา จำนวนหนึ่งนะคะนี่คือใช้ไปแค่ครึ่งเดียวยังรู้สึกว่าเยอะไปแล้วคือแบบว่าบีบเกินมานี่เอง อย่างบนนิ้วนี้นะคะ สามารถที่จะลงบนช่วงเปลือกตาได้ด้วยนะคะมันก็จะทำหน้าที่แบบว่าช่วยเสมือนประหนึ่งคล้ายว่าเป็น makeup eye makeup primer อย่างนั้นนะคะเป็น eye primer เจ้านี่ก็คือสามารถที่จะมาลงตรงช่วงใต้ตาด้วยคือมันจะช่วยปรับสีได้นิดหน่อยแต่ว่าไม่อยากให้หวังมากกับการใช้ BB ครีมนะคะเพราะ BB ครีมมัน ไม่ได้ ควรที่จะสามารถช่วยเรื่อง สีของใบหน้านะคะเพราะว่ามันมีสีให้เลือกน้อยมากเลยถ้าเกิดคุณเคยไปซื้อ BB ครีมจะเห็นว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมันจะมีอาจจะสัก2หรือ3สีนะคะท็อปนะคะ3สีอะไรเงี้ยก็ถือว่าเยอะแล้วคือเรียกว่าทำมาเพื่อคนผิวกลุ่มหนึ่งเท่านั้นเลยนะคะ จากนั้นนะคะพิมก็จะลงเป็น คอนซีลเลอร์นี่ก็ใช้เพียง น้อยๆเท่านั้นนะคะหรือว่าถ้าเกิดคุณจะต้องใช้เยอะเนี่ยก็แนะนำว่าให้ลงทีละน้อยแล้วค่อยๆลงเป็นชั้นๆไปนะคะอย่าแบบพรึบลงไปเลยทีเดียวเทลงไปนะคะมันก็จะ อาจจะเป็นก้อนแล้วก็ไปจับเป็นเนี่ยค่ะที่แบบตามร่อง แต่ละคนก็จะมีจุดที่ต้องการจะไฮไลท์ไม่เหมือนกันนะคะบางคนก็อยากจะลงตรงช่วงหน้าผากตรงนี้แล้วก็สันจมูกด้วยก็ได้นะคะเพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยอย่างเจ้าอย่างเงี้ยอันนี้มันสีอ่อนมากนะคะมันก็อาจจะทำเสมือนหน้าที่เป็นไฮไลท์ได้ด้วยอะไรแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อคอนซีลเลอร์มาราคาแพงมากเรามาทำเป็นใช้เป็นไฮไลท์แทนนะพี่ว่าบางทีมันก็ เปลืองไปนิดนึงค่ะตอนนี้ก็ค่อยๆเกลี่ยนะคะจนอันนี้มัน เรียบไปกับผิวแล้วก็รอสักพักนึงให้มันเซ็ตตัวค่ะรอให้คอนซีลเลอร์กับ
ระหว่างที่รอ
BB ครีมเซ็ตตัวนะคะพิมพ์ทำ2อย่างก็คือเอาลิปมันนะคะลิปกลอสหรืออะไรก็แล้วแต่ของพิมพ์ดูซะก่อนว่ากุดขนาดไหนตอนนี้บุ๋มลงไปเป็นหลุมแล้วด้วยนะคะก็อยากจะรู้เหมือนกันมันจะลงไปได้ลึกแค่ไหนนะคะก็คือทาริมฝีปากก่อนนะคะเพื่อให้ความชุ่มชื่นทิ้งเอาไว้นะเราไม่รอจนก่อนจะทาลิปสติกแล้วเราค่อยมาลงนะคะเราลงก่อนนิดนึงสำหรับคิ้วเนี่ยวันนี้พิมก็เขียนตามแนวรูปคิ้วธรรมดานะคะพักหลังนี้พิมมาค้นพบว่าถ้าอย่างรูปหน้าพิมมาเขียนคิ้วสไตล์เกาหลีไม่ค่อย work นะคือแบบเขียนแบบตรงๆแล้วก็แบบตก ตรงหางชี้ลงนิดนึงมันดูเศร้าๆอะดูปี้นะคะแต่ละคนเข้าใจว่าเดี๋ยวพอคุณเริ่มเขียนคิ้วไปเรื่อยๆก็จะเริ่มค้นพบว่าคิ้วแบบไหนที่แบบเรารู้สึกว่าเดินออกจากบ้านไปแล้วเรารู้สึกสบายใจค่ะก็พยายามลองเขียนดูนะคะแต่พิมแนะนำว่าตามรูปคิ้วปกติที่เราได้มาเนี่ยค่ะ work ที่สุดความแตกต่างของวิดีโอนี้จากวิดีโออื่นนะคะนั่นคือพิมจะแต่งส่วนที่เหลือของใบหน้าอย่างอื่นให้เสร็จก่อนนะคะแล้วพิมค่อย ลงตาเพราะว่าเราจะค่อยๆเพิ่มสีตาไปเรื่อยนะคะเพื่อจะดูว่าเราจะแต่งอย่างไรยังไงได้บ้างสำหรับแก้มและปากนะคะวันนี้พิมจะใช้เป็นนี้ค่ะ convertible color นะคะแบบนี้ที่มันเป็นเนื้อครีมเพื่อจะลงทั้งที่แก้มและที่ปากนะคะตรงได้ทั้งคู่ พิมว่าคอนเซ็ปต์นี้มันง่ายดีสำหรับคนที่แบบว่าหนึ่ง อยากจะถือเบาๆนะคะเพราะถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยก็คือใช้ได้ทั้งตาทั้งตาในนี้มีทั้งตาแก้มและปากในอันเดียวกันเลยแล้วก็แถมยัง ไม่ต้องคิดเยอะนะคะคือ สีแก้มกับสีปากไปกันได้แน่นอนเลยประมาณนี้ ก็คือพิมจะค่อยๆลงนะคะจากตรงช่วงแนวไหล่ผมแล้วก็ไล่ออกมาด้านหน้านะคะเพราะว่าเราอยากจะให้สีเนี่ยมันเข้มที่สุดจากข้างหลังมาด้านหน้านะคะช่วงนี้ก็ค่อยๆเบลนไปด้วย นิ้วมือนะคะจนกว่ามันจะเราจะรู้สึกว่า มันพอละได้สีเข้มที่เพียงพอเพราะแต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกันนะคะเพราะถ้าชอบเข้มมากๆก็ลงเพิ่มได้สำหรับพิมอยากให้มันดูแบบเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะคะพิมก็จะค่อยๆเกลี่ยให้มัน เรียบไปตามที่พิมต้องการสำหรับสาวคนไหนที่ชอบสไตล์ natural นะคะธรรมชาติมากๆแค่นี้ก็ออกจากบ้านได้แล้วนะคะเพราะว่าคิ้วแก้มปากก็เพียงพอก็คือเสมือนว่าเราแต่งตาแบบนูดเพียงแต่เราไม่ลงสีนะคะขั้นตอนต่อไปพิมใช้แป้งเพื่อเซตนะคะ ข้างบนตรงหน้าผากนี้เราก็จะมี BB ครีมบ้างเล็กน้อย แล้วก็เมื่อสักครู่นี้พิมพ์ก็คือทิ้งเวลาสักพักนะคะ ประมาณ 30-40 วิถึง 1 นาทีค่ะ เพื่อให้เจ้าครีมบรัชเนี่ยมันเซ็ตตัวเล็กน้อย ก่อนที่เราจะเอาแป้งลงทับนะคะ มันจะได้ติด ทนนาน ตอนนี้เราก็ได้ใบหน้าที่แบบว่าเป็น finish look สุดท้ายของใบหน้านะคะ เราเหลือแค่มาเติมดวงตานั่นเอง เพราะฉะนั้นไปดูกันเลยค่ะว่าเราจะลงอะไรบ้างค่ะ สีสันที่เราใช้ในวันนี้นะคะ เป็นอะไรเป็นไม่ได้วันนี้ก็ยังคงเป็น Naked2 นะคะ เป็นอะไรที่แบบมีคนสอบถามเข้ามาถึงเยอะมากๆเลยนะคะ พิมจะใช้สีในนี้ แต่พิมจะไม่ใช้แปรงนี้แล้วนะคะ คือเมื่อวานนี้พิมลองแต่งด้วยการใช้แปรงนี้พิมรู้สึกว่ามันใช้ยากนิดนึง มันเป็นแบบว่าขน synthetic มากๆเลย แล้วมันความรู้สึกก็จากที่เคยใช้ขนธรรมดาเนี่ยค่ะ อันนี้มันจะแบบนิ่มมาก แล้วก็เวลาลงเนี่ยมันลงง่ายกว่านะคะ ในความรู้สึกพิมนะ มันลงง่ายกว่านะคะ ก็ขั้นตอนแรกเลยนะคะ แน่นอนเราก็ไฮไลท์กันก่อนนะคะ ทิ้งเอาไว้เลยด้วยสี Foxy นะคะ ที่ใต้คิ้ว ทำให้เหมือนมีแบบไปทำเขาเรียกอะไรคะ face lift นะคะ โดยที่แบบว่าไม่ได้ต้องเจ็บตัว ยกโดยการใช้สี รวมไปถึงสามารถลงที่ช่วงแนวเหนือคิ้วด้านบนนี้ด้วยนะคะ ให้ดูสว่าง อะไรประมาณนี้ จากนั้นนะคะ step แรกสีแรก ถ้าเกิดคุณอยากจะสบายๆสีเดียวนะคะ พิมแนะนำสีนี้ค่ะ สีที่ชื่อว่า Verve อันนี้นะคะ ลงไปเลยที่บนเปลือกตาทั้งสองข้าง อันนี้สำหรับวันที่แบบว่ารีบสุดขีด สีเดียวจบมีประกาย ลุคแบบนี้เนี่ยเป็นลุคที่พิมพ์ ใช้แต่งไปทำงานนะคะ สมัยก่อน เป็นประจำ คือทุกวันคือใช้สีเดียวลงที่บนเปลือกตา คือลงให้สูงกว่าช่วงที่เราลืมตาเล็กน้อยนะคะ ให้แบบว่าพอจะเห็นสีพีคขึ้นมาบ้างนิดๆ จากนั้นนะคะใช้แปรงที่เป็นหัวเล็กๆแบบนี้นะคะจุ่มลงในสีที่ชื่อว่า Pistol นะคะ อันนี้เป็นสีออกเทาๆที่เข้มขึ้นมานิดนึงนะคะ ลงตรงช่วง ขอบตาบนแนวขนตาบนนะคะ ให้ดูดวงตามี definition เพิ่มขึ้นนิดนึงนะคะ ไม่ได้แบบว่าโล้นมากเกินไปแล้วก็ลงที่ช่วงขอบตาล่างด้วย ข้อดีของการใช้สีประเภทนี้นะคะ ก็คือว่าต่อให้คุณอยู่ไปตลอดทั้งวันเนี่ย มันก็จะ ไม่ค่อยตกลงมาเลอะข้างล่างมากนะ เพราะถ้าเกิดคุณใช้สีเข้มลงปุ๊บเนี่ยนะคะ เวลาที่มันลงมาแพนด้าเนี่ย มันก็จะลงมาแบบเข้มๆอะค่ะ มันคือสีที่คุณใช้ไปตอนแรก แล้วเกิดคุณใช้สีอะไรทำนองนี้เนี่ย ดูอ่อนๆนะคะ หวานๆแบบนี้เนี่ย มันก็จะ นะไม่ค่อย ลุคนี้ก็คือลุคแรกนะคะง่ายสุดขีดคือแบบว่ามีประกายประกายอะไรบ้างสำหรับ ใครที่ชอบนะคะอยากจะลงมาสคาร่าอยากจะติดขนตาปลอมถ้าเกิดว่าคุณติดขนตาปลอมแค่ลุคนี้รับรองว่าเด้งแล้วค่ะไปได้เลยนี่คือลุคแรกค่ะ สำหรับลุคที่2นะคะเพิ่มให้มีมิติขึ้นมาอีกหน่อยนะคะพิมจะใช้สีที่ชื่อว่า YDK นะคะคือสีนี้ มาช่วยลงตรง ช่วงหางตานะคะ แล้วก็ลากสีกลับเข้ามา เห็นไหมคะคือสร้างความแตกต่างคือข้างนี้จะดูมีเบ้าตาขึ้นมาทันทีเลยนะคะ แต่ก็คือดูไม่เวอร์เกินไม่เยอะเกินนะคะน้อยๆแต่พองาม แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณลงตรงนี้แล้วเนี่ยพิมก็แนะนำว่าใช้เจ้าแปรงอันเดิมนี่นะคะจุ่มลงใน YDK นี้ จุ่มด้วยการใช้ตรงหัวแปรงนะคะแล้วก็ลงที่หางตาตรงนี้นิดนึง เพื่อให้ balance สีตรงขอบตาบนกับขอบตาล่าง นี่เราก็ดูมีเบ้าตาขึ้นมาแล้วนะคะโดยที่แบบเราเพิ่มแค่อีกเพียงสีเดียวเท่านั้นค่ะ มาถึงลุคที่3นะคะพิมจะเพิ่มสีที่ชื่อว่า Snake Bite นะคะเข้าไป โดยที่เพิ่มเข้าไปตรงช่วงหางตาเช่นกัน แต่ว่าเราจะใช้สีนี้ค่ะลากเข้ามาตรงช่วงขอบตา ด้วยนะคะเพราะสีนี้จะค่อนข้างเข้มนิดนึง จากนั้นนะคะค่อยๆใช้ตรงหัวแปรงนะคะ ลากตามแนวขอบที่เป็นสีเงินเดิมนะคะ เข้ามานิดนึง ก็จะสร้างเป็นเบ้าตานะคะคือดูเฉี่ยวขึ้นเพียงแค่นิดเดียวนะคะเราเพิ่มแค่ตรงนี้ขอบตา และล้อมกรอบไปข้างบนต่างกับข้างนี้เลยนะคะข้างนี้คือจะดูฟุ้งๆธรรมดาข้างนี้จะดูเฉี่ยวมากขึ้นนะคะทำสองข้างให้เหมือนกันเลยค่ะ สีของ palette นี้นี่เขาแบบว่า ถ้าเกิดว่าไม่ได้ลง primer หรืออะไรเนี่ยนะคะมันจะเกลี่ยง่ายมากกว่า ลง primer เยอะเลยนะในความรู้สึกพิมพ์ primer ในที่นี้คือพิมพ์ใช้ของ MAC Paint Pot นะคะที่พิมพ์ทำในวิดีโอเมื่อวานแต่ถ้าเกิดว่าลองใช้เป็นอย่างของเขาเองค่ะ Primer Potion นะคะ Urban Decay Primer Potion ก็ จะเนียนจะเขาเรียกอะไรจะเกลี่ยง่ายกว่านั่นเองลื่นกว่า นะคะ เห็นไหม เพียงเท่านี้นะคะ ก็ได้อีกลุคที่แบบว่าดูเฉียวมากขึ้น ไม่ชินนะปกติจะไม่ได้แต่งข้างนี้โชว์ <laughs> จะแต่งข้างนี้โชว์เท่านั้นนะคะนี่ค่ะเป็นลุคที่3ของเราค่ะดูเฉียวขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วค่ะ มาถึงลุคที่4กันแล้วนะคะอย่างรวดเร็วนะคะพิมจะยังคงใช้เจ้าสี Snake Bite นี่แหละนะคะเพิ่มความสูงนะคะของสีขึ้นไปที่ตรงช่วงหางตา แบบนี้ มันก็จะดูดราม่ามากขึ้นแล้วนะคะเพิ่มขึ้นไปอย่างนี้เลย ดันขึ้นไป อีกประมาณครึ่งช่วงแปรง จากนั้นนะคะให้เพิ่มสีที่ชื่อว่า Busted เข้าไปนะคะจะเป็นสีที่ค่อนข้างเข้มคือเกือบจะเข้มที่สุดใน palette แล้วนะคะคือเหลืออีกสีเดียวคือ Black Out ที่เป็นสีดำที่จะเข้มสุดใช้สีนี้ค่ะในการกดตรงช่วงหางตานะคะ เพื่อให้ดูเข้มมากขึ้นลุคนี้เนี่ยคือเรียกว่าเป็นลุคกลางคืนแล้วนะคะ เผื่อคุณ ลงลุคนี้เนี่ยตั้งแต่ช่วงกลางวันจะไปงานต่อตอนกลางคืนก็คือสามารถแต่งเพิ่มต่อได้เลย ใช้เจ้าสี Busted นี่นะคะเหมือนกันคือใช้เทคนิคการเอาหัวแปรงจิ้มลงไปอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าคุณจะใช้แปรงที่เป็นแปรงเล็กๆนะคะ มาจิ้มสีนี้ก็ได้แล้วก็เอามาลงที่ช่วงขอบตาล่าง สำหรับลุคแบบนี้นะคะพิมแนะนำว่าถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยน transform จากกลางวันไปกลางคืนแล้วเนี่ยใช้อายไลเนอร์เข้ามาช่วยด้วยก็ดีนะคะมันจะทำให้ลุคเนี่ยมันดูแบบว่าสมบูรณ์มากขึ้นนะคะอย่างตรงนี้ก็คือพิมจะลงทั้ง ขอบตาบนและขอบตาล่าง ไม่จำเป็นต้องลงเยอะนะคะแค่ดูให้แบบว่าเป็นเส้นนิดหน่อยพอแล้วเดี๋ยวเราจะใช้ เจ้าสีดำค่ะสีสุดท้ายนะคะ Black Out ในการ เซตมันแล้วก็ยีให้มันดูฟุ้งค่ะเราไม่ได้ต้องการความคมจากลุคนี้นะคะลงที่ขอบตาล่างด้วยนะคะ สามารถที่จะลงแค่เศษ1/3เข้ามาก็พอนะคะหรือถ้าเกิดว่าใครชอบอยากให้ดราม่าหนึ่งลงเข้ามาครึ่งเลยค่ะให้ถึงตรงช่วงกึ่งกลาง จากนั้นนะคะพิมเปลี่ยนมาใช้เป็นเจ้าแปรงหัวเล็กๆอันนี้นะคะอันเดิมตอนที่ใช้ตอนแรกจุ่มลงในสี Black Out ค่ะสีดำ เพื่อที่เราจะเซตอายไลเนอร์เมื่อสักครู่นะคะ เซตไปก็ยียีไปนิดนึงด้วยนะคะให้มันดูแบบฟุ้งๆนิดนึง เซตที่ขอบตาล่างด้วยนะคะ อย่าลืมต่อ connect ระหว่างขอบตาบนกับขอบตาล่างด้วยนะคะเวลาทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ยตาจะดูโตขึ้นแบบยาวขึ้นไปทางด้านหลังอย่างนี้เลยนะคะ เอาละค่ะนี่ก็คือลุคที่4ของเรานะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาถึง step สุดท้ายนะคะลุคที่5ค่ะคือจะเป็นสีอะไรไปไม่ได้นะคะที่เราจะเติมก็คือสีสุดท้ายนี่เองนะคะคือสี black out หรือสีดำสนิทนะคะพิมพ์เอาแปรงจุ่มสีนี้ขึ้นมาแล้วก็เคาะทิ้งใหญ่เลยนะคะเพราะว่าสีมันคงจะต้องมี pigment ที่เข้มมากนะคะสิ่งที่คุณทำก็คือเอามาลงตรงช่วงหางตานี้นะคะสำหรับใครที่แบบว่าแค่นี้ยังเข้มไม่พอนะคะอยากจะให้แบบว่าเป็น full smoky จริงๆนะคะลงตรงช่วง outer V ด้านนอกนี้ ลงทีละน้อยๆนะคะอย่าลงทีละเยอะมากเพราะถ้าเกิดคุณลงเยอะมากเดี๋ยวถึงเวลาถ้า blend ไม่ออกเนี่ยมันจะกลายเป็นเละไปเลยนะคะ คือเรากดให้ตรงนี้เข้มขึ้นเลยนะคะจะเห็นชัด แล้วก็เอาที่เหลือบนแปรงเนี่ยค่ะลากมาข้างบน สร้างเบ้านะคะ เฉียวขึ้นอีกหนึ่งระดับ สีดำของอันนี้เขาก็ดำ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 จริงๆนะคะเวลาจะลงนี่พิมก็แบบว่า ระวังมากเลยนะกลัวว่าจะลงไปแล้วกลายเป็นเหมือนโดนต่อยมานะคะเพราะต้องค่อยๆลงนะคะ จากนั้นก็เอาหัวแปรงนะค่อยๆ ลากนิดนึงเราต้องการให้มันดูแบบว่า สีมีความ balance กันนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะอย่าลืมขอบตาล่างด้วย พิมอยากจะบอกว่าลุคนี้เนี่ยมันดูเสร็จแต่เหมือนไม่ค่อยเสร็จเพราะว่าอะไรเพราะว่าตั้งแต่เราแต่งมาตั้งแต่แรกตั้งแต่ลุคที่1มาจนถึงลุคที่5เนี่ยนะคะเรายังไม่ได้ปัดมาสคาร่าแล้วก็ ดัดขนตาหรือว่าแม้กระทั่งติดขนตาปลอมนะคะเพราะฉะนั้นถ้าพิมอยากจะให้มันดู complete มากๆเลยนะคะเดี๋ยวพิมจะไปเอาขนตาปลอมแล้วก็มาปัดมาสคาร่าให้ดูลองปัดขนตากันเลยนะคะ ตอนนี้ก็ปัดขนตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คือขึ้นอยู่กับคุณนะคะ ถ้าเกิดชอบแบบที่มี volume ด้วยก็สามารถที่จะปัดซ้ำแบบที่มี volume ลงไปอีกหนึ่งรุ่นได้นะคะ แล้วเพราะว่ามาสคาร่าแต่ละอันมันให้ผลลัพธ์ที่ต่างกันอย่างอันนี้นี่ของพิมมันคือเป็นแบบไฟเบอร์เพื่อช่วยให้ขนตางอนขึ้นมานะคะสังเกต ปกติขนตาพิมจะสั้นๆตรงๆทิ่มลงตลอดเวลานะคะ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้เดี๋ยวไปติดขนตาปลอมกันค่ะมาแล้วหนึ่งข้างนะคะ
ขนตา
อยากจะให้เห็นแบบว่าเปรียบเทียบกันก่อนนะคะก่อนที่จะไปติดอีกข้างหนึ่งนะคะ นี่คือข้างที่ติดขนตาปลอมแล้วปอจะสังเกตว่าพอเราติดขนตาปลอมเนี่ยโดยเฉพาะอย่างรุ่นที่พิมใช้วันนี้นะคะ จะเป็นรุ่นที่แบบเป็น criss cross แล้วก็ยาวที่สุดตรงช่วงหางตาแล้วก็สั้นตรงช่วงหัวตานะคะ ความงอนบ้างนิดหน่อยไม่มากเกินไปนักนะคะ ก็สังเกตได้เลยว่าพอมันมา flare ตรงช่วงข้างหลังเนี่ยมันจะทำให้ตาเราดูโตขึ้นแล้วก็เปิดตาที่ด้านหลังนะคะ ต้องมองจากไกลๆบางทีมองใกล้ๆแล้วแบบว่าจะรู้สึกไม่เห็นจะเป็นอะไรแบบนี้นะพิมจะเป็นบ่อยเวลาที่แบบว่ายืนใกล้กล้องมากเกินไปนะคะสำหรับข้างนี้คือปัดขนตาปลอมได้ปัดขนตาธรรมดาเอาล่ะก็เดี๋ยวลองติดทั้งสองข้างนะคะ จะได้เห็นว่า complete เป็นอย่างไรขนตามาเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่คุณควรจะต้องทำหลังจากติดขนตาปลอมทุกครั้งเช็คดูนะคะก็คือว่าใช้หางแปรงข้างนึงนะคะ ดึงขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ดูว่าใต้ตรงช่วงเส้นน้ำตาด้านบนเราเนี่ยนะคะ มันมีความขาวเยอะเกินไปหรือเปล่าเพราะบางทีเนี่ย มันเยอะเกินไปนะคะ เราก็จะเอาไอ้เจ้าแปรงเล็กเนี่ยค่ะ จุ่มอายแชโดว์สีดำแล้วก็เติมเข้าไปนะคะ เพื่อให้มันดูคมมากขึ้น นี่ก็คือ finish look นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปงานกลางคืนล่ะ ไม่ใช่แค่ว่าไปเที่ยวกลางคืนนะคะ เราอยากจะให้มันดูสว่างวาบแววมากกว่านั้นอีกนะคะ แล้วก็ใช้สีที่ชื่อว่า half bake อันนี้ออกทองๆนี่นะคะ เติมเลยค่ะที่ตรงช่วง ขอบตาล่าง เอาแบบชัดๆด้วยนะคะ เติมให้เห็นว่าเติมอะค่ะ บางคนแบบเติมนี่คือแบบว่าแค่พริ้วไหวนะคะ มันจะมองไม่เห็น เท่านี้เองนะคะ มันก็ช่วยเปิดตาเราขึ้นไปอีกเพื่อให้ดูว่าเขาเรียกว่าอะไรอะดูเสร็จมากขึ้นนะคะ เพราะว่ามันครอบรวมทั้งดวงตาเลยนะคะ ทั้งด้านบนด้านข้างด้านล่าง เป็นไงบ้าง ชอบไหมคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ กันกับ 5 ลุคของเราเลยนะคะ ในวันนี้สำหรับขั้นตอนสุดท้ายเนื่องจากว่า เราแต่งตาเพิ่มขึ้นไปเยอะมากๆนะคะ สิ่งที่พิมอยากจะเชิญชวนทางคือใช้แป้งนะคะ ลงเซตอีกสักรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็รวมไปถึงเป็นการปัดฝุ่นของอายแชโดว์นะคะ ที่อาจจะตกลงมาติดตรงช่วงหน้าแก้มเรานะคะ เป็นการทำความสะอาดไปในตัวด้วย พิมอยากจะบอกอะไรอย่างว่า ตอนแรกที่พิมลงลิปนะคะที่เป็น convertible ตอนแรกรู้สึกว่าสีมันแหม่งๆไงไม่รู้นะคะทำ แบบดูเหมือนมันไม่ค่อยเข้ากับผิวพิมแต่พอ รอไปสักพักนะคะ พิมกลับรู้สึกว่ามัน blend เข้ากันกับริมฝีปากพิมได้ดีแล้วก็ไม่ตกร่องด้วยนะคะ คือแบบว่าตรงช่วงต่อระหว่างขอบริมฝีปากคือใครเคยดูพวกรูปของดาราเกาหลีบ่อยๆจะเห็นว่าขอบปากเขาจะเบลอๆอันนี้พิมก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะคือลงเจ้าไอ EOS Lip Balm แล้วก็เอาเนี้ยลงเลยจากที่คุณเห็นนะคะคือตอนนี้กลายเป็นว่าสีมันเสร็จแล้วมันดูสวยมากเลย ประทับใจนะคะแต่ถ้าเกิดคุณไปงานกลางคืนแล้วอยากจะให้ดูแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรคะ คมอีกหน่อยเนี่ยคุณอาจจะเปลี่ยนสีลิปนะคะจากสีออกชมพูชมพูอย่างเงี้ยให้ไปเป็นสีออกโทนนูดค่ะเพราะโทนนูดจะทำให้ตาดูเด่นขึ้นไปอีกนะคะอันนี้คือเหมือนกับปากสีออกชมพูนิดๆมันก็ยังมาสู้กันนิดหน่อยค่ะแต่ว่าอันนี้คือแบบเป็น ไปกลางวันก็ได้แต่แบบไปกลางวันที่แบบว่างานนิดๆอะไรแบบนี้ค่ะ <laughs> พอละพูดเยอะละก็หวังว่าคุณจะชอบนะคะลองดูค่ะลุคนี้ไม่ยากนะคะแต่งค่อยๆเพิ่ม step ไปเรื่อยๆได้นะคะวันนึงก็พกไอ้เจ้านี่ออกไปด้วยอาจจะหนักนิดนึงนะคะแต่ก็ลองดูค่ะแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ